สวัสดีค่ะ ก็มาถึงนะคะ ในช่วงของการกักตัวนะคะ ก็ <laughs> ช่วงนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่บ้าน พรุ่งนี้ก็อยู่บ้าน มะรืนก็อยู่บ้าน แล้วก็มะเรื่องก็ยังอยู่บ้านอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ย ก็เลยแบบเราก็จะต้องแบบมาหาอะไรที่แบบเป็นสีสันของชีวิตทำนะคะ ในแต่ละวัน อย่างอ๋อยเองเนี่ยก็ใช้สีสันในชีวิตนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ย มาแต่งหน้า หรือว่ามาทำอะไรที่แบบรู้สึกแบบ ที่มันรู้สึกแบบมีความสุขกับชีวิตนะคะ แต่งหน้าเสร็จดิฉันก็ล้างดิฉันก็ไม่ได้เดินไปไหนนะคะ ก็มีไปตลาดบ้างนะคะ อยู่กันมาเดือนนึงแล้วค่ะ เดือนนึงแล้วนะ เดือนนึงแล้วนะสำหรับตัวเองนะคะ ตั้งแต่มีข่าวเรื่องโควิดระบาดนะคะ ก็ไม่ไปสุ่มเสี่ยงนะคะ ก็บางอย่างเนี่ยที่เขาปิดร้านกันไปชัตดาวน์กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีช่วงเคอร์ฟิวค่ะ เขาก็จะปิดร้านเครื่องสำอาง ร้านเครื่องสำอางจะไม่ได้เปิด ก็จะมีบ้างนะคะ ที่เปิดแถวนี้ก็มีเปิด แต่ว่าทุกอย่างก็ไม่ครบ เช่นเขาอาจจะขายเจลล้างมือ แล้วเขาก็มีอาหารเสริม เอาไว้สำหรับคนที่ขาดอาหารเสริมไม่ได้ อย่างที่ฉันเป็นต้น หรือคนที่แบบ ยังต้องแบบซื้อลิปสติกทาไปทำไมเนาะ ใส่แมส เอาไว้ทาสำหรับให้คนดูหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังแบบ ทากันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ ช่วงนี้นะคะ ดิฉันก็เลยใช้วิธีการสั่งของทางออนไลน์ สั่งมาเยอะมากเลยค่ะ กิ๊บ หนีบผ้า ราวตากผ้านะคะ แล้วก็อะไรที่มันแบบเป็นของกิ๊บเก๋ยูเรกาเนี่ยดิฉันก็ ซื้อมาเยอะเหมือนกันนะคะ ก็วันนี้ก็เลยแบบ ทดลองสั่งของนะคะ จากประเทศจีน สินค้ามาจากประเทศจีนแต่ไม่มั่นใจว่าร้านค้าเขาอยู่ตรงไหนคะ เพราะว่า เวลาไปรับของที่ Shopee ค่ะ คุณแม่เขาทิ้งซองไปก็เลยไม่รู้ว่าร้านค้าอยู่ตรงไหน ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราลองสั่งอีกได้ เพราะว่าสินค้ามันราคาถูก ถูกขนาดไหน ไม่เคยซื้อของถูกขนาดนี้เลยนะเธอ แปรงแต่งหน้าราคา 9 บาท รวมค่าจัดส่งแล้ว 30 บาท หมายถึงว่ารวมค่าจัดส่งแล้วมีค่าจัดส่งแล้ว 30 บาท 9 บาท ทีนี้ถ้าเราซื้อแปรงแต่งหน้า 9 บาท ค่าส่ง 90 บาท ค่าส่ง 30 บาท โทษทีค่ะพูดผิด ก็แสดงว่าเราซื้อแปรงแต่งหน้า 9 บาท ค่าส่งแพงกว่าสินค้าอย่าเลย ก็เลยสั่งรวดเดียวเลย 3 แพ็ค เดี๋ยวเรามาดูกัน 9 บาทนะเธอ แม่เดินมาถึงถามว่าทำไมมันถูกจัง รวมทั้งหมดมัน 57 บาทใช่ไหมคะ แปรงแต่งหน้า 9 บาทมีทั้งหมด 5 ชิ้น นี่ 5 ชิ้น อ่ะ 9 บาทมันตกชิ้นเท่าไหร่อ่ะ 9 บาท 2 4 6 8 10ถ้าเกิดว่าแต่ตกชิ้นละ2 บาทเนี่ยก็คือ5ชิ้นมันต้อง10 บาทใช่ไหมแต่นี้มันแค่9 บาทดังนั้นก็เหลือประมาณบาทกว่าๆพระเจ้าช่วยกล้วยหอยทอดมันมีของถูกอย่างนี้ในโลกหรือเธอ ก็เลยไม่เข้าใจว่าเขาขายได้ยังไงแต่ก็เป็นไปได้ที่ว่า ของอาจจะแบบ ผลิตแบบ เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเริ่มต้นนะจ๊ะก็แปรง เดี๋ยวจะเอามาแต่งหน้าให้ดู ปกติแล้วก็ใช้มิกซ์อะไรอ่ะอันนี้ก็เป็นลิปนะจ๊ะที่ทาลิป โอเค อ่ะ มีซองให้ด้วยเธอเก๋ไหมมีซองให้ด้วย คือถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าที่ ขายใน DIY ในร้านที่แบบว่าในราคาไม่แพงแล้วมีสินค้าหลายๆอย่าง จิปาถะไดโซะ60 บาทถ้าขายในราคา60 บาท ก็ยังว่าถูกนะ ถ้าขายในราคา40 บาทก็ยังว่าถูกอีก ไปกันเลย ก็ยังถูกอยู่ เราไปกันเลย เดี๋ยวก็ปกติแล้วเนี่ยอ๋อยจะ ปกติแล้วเนี่ย อ๋อยจะไม่เขียนคิ้วเองนะคะแต่ว่า อันนี้แม่ไม่อยู่ก็เดี๋ยวจะก็เลยต้องเขียนคิ้วเองนี่เป็น ดินสอ อันนี้ก็คือ Victoria's Secret ของอเมริกาเขามีแบรนด์เครื่องแต่งหน้าด้วยดิฉันก็ใช้ อันนี้นะฮะ ดิฉันควรมองกระจกไหมฮะมองกระจกดีกว่าเนอะ มองกระจกจะเห็นชัดกว่านะคะ ดิฉันเหมือนกับพวกหมอลำหรือนักแสดงหน้าม่านไหมฮะเดี๋ยวดู วิธีการนะคะ เขียนง่ายๆนะคะเพราะว่าแต่งหน้าง่ายมากเพราะว่าเป็นคนสวยอยู่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้กล้องดีค่ะเราไม่ต้องแต่งหน้าเยอะไม่ต้องอะไรอย่างนี้เราก็ ไอ้มงกุฎนี่ดีอย่างนะมันเป็นที่ครอบผมแล้วก็เป็นทั้งมงกุฎด้วยเห็นไหมคะมันก็มีความแจ่มจรัสอ่ะ หลังจากนั้นนะคะ ในเมื่อ นี่ ก็เราก็มาเกลี่ยด้วยแป้งนี้ใช้ดีไหม ก็โอเคนะ แปรงโอเคอยู่ แกมันเป็นแปรงที่แบบ ราคาแบบชิ้นละ2 บาทจริงเหรอบาทกว่าๆเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย แปรงในราคาแบบบาทกว่าๆไม่อยากจะเชื่อเลย คือตะกี้อัดไปแล้วรอบนึงแต่แบบมือถือเป็นอะไรไม่รู้อยู่ดีเด้งกัดตึ้งเฉยเลย อุ้ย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  เดี๋ยวนะแปรงเกี่ยวผม แปรงเกี่ยวผมเออก็โอเคนะแปรงเกี่ยวผม เวลาผมยาวๆจริงๆก็ควรจะมัดนะคะแต่ดิฉันเกรงว่าไม่สวยอะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่พอละ จริงๆตั้งใจอ่ะต่อไปนะคะ อะไรเด้งมาก็เดี๋ยวเราจะ ทาตา <laughs> อย่าแปลกใจนะอันนี้เป็นไอกระจกมันหลุดอ๋อยเอาอะไรมาแปะไว้นะอันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะ ซึ่งอ๋อยก็ไม่รู้เครื่องสำอางชื่ออะไรเหมือนกันแต่เจอที่ร้านญี่ปุ่นอ๋อยเห็นว่าอ๋อยชอบอะไรที่มันเป็นพาเลตเยอะๆไงเดี๋ยวอันวันนี้เราแต่งชุดสีส้มนะคะ เห็นไหมเห็นไอ้ที่มันบุ๋มๆไหม คืออ๋อยใช้เยอะไง ปกติจะใช้สีน้ำตาลสีอะไรอย่างเงี้ยก็ เอางี้ดีกว่าวันนี้เราแต่งชุดแนวสีนี้นะเราก็ใช้โทนสีออก ส้มๆทองๆตรงนี้แล้วกันสวยนะคือถ้าเกิดว่าเห็นไหมมันเหมือนกับว่าเขาแมทสีมาให้เราเรียบร้อยแล้วอะ อันนี้เราซื้อที่ซูรุฮะ เป็นร้านญี่ปุ่นเมื่อก่อนเขาเปิดสาขาแรกใกล้บ้านเลยซูรุฮะเมื่อก่อนจำได้ว่าซื้อน้ำแร่เขาแบบเป็นของญี่ปุ่นไง โอเคเดี๋ยวจะจิ้มอันนี้นะ จิ้มด้านนี้นะ โอเคการแต่งหน้าอ๋อยง่ายมากค่ะนี่เห็นไหม มันก็จะออกสีชมพูส้มๆนะคะเหมือนกับพีช คือจริงๆแล้วเวลาอ๋อยออกคลิปเนี่ย อ๋อยก็แต่งแค่สีเดียวเขาถามว่าเอ้ยแต่งสีเดียวทำได้หรือทำได้ค่ะวิธีการก็คือ หลังจากที่เราทั้งหมดรอบดวงรอบแล้วใช่ไหมคะนี่ แล้วก็กระจายนะคะให้รอบๆนะคะ กระจายแล้วเราก็จิ้มอีกทีค่ะเนี่ย สีนี้ไม่ค่อยได้แต่งนะจิ้มอีกทีค่ะจิ้มให้มันแบบหนาๆค่ะ เราก็ทาตรงแค่เปลือกตานะคะไม่ทาบนๆ ทาแค่เปลือกตา เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าหากว่าเรากลัวว่าตาเราจะลอยนะคะเราก็ เขียนขอบตา แต่บางทีก็ไม่เขียนค่ะ เนื่องจากว่าแบบ บางทีเราก็อยู่อย่างนี้นะคะ ถ้าเกิด อันนี้ก็สามารถใช้ทั้งเป็น จริงๆอันเนี้ยมันไม่ใช่ คิดว่ามันไม่ใช่สำหรับคิ้วนะ แต่อ๋อยว่าอ๋อยเอามาใช้สำหรับคิ้วด้วย เพราะว่ามันแบบมันสวยไง จริงๆเอาไว้เขียนขอบตาอะ เราก็เขียนนะคะ เพราะว่าถ้าอ๋อยไม่เขียนขอบตาแล้วเนี่ย คนจะงงว่าเฮ้ย เนี่ยมันก็จะมีมิติที่ลึกขึ้น อ๋อยแบบ ทำไมแต่งหน้าเร็วมาก แต่งหน้าเร็วค่ะ 5 นาที 10 นาทีก็แต่งเสร็จแล้ว เร็วมาก 3 นาทียังแต่งเสร็จได้เลยค่ะ แล้วคนก็จะงงมากว่า อ๋อยก็รองพื้นเร็ว อันนี้อ๋อยใช้ แป้งน้ำแฮปปี้นะคะ แป้งน้ำแฮปปี้ คืออ๋อยขี้เกียจล้างหน้า อ๋อยเป็นคนขี้เกียจมากแบบ อ๋อยกลัวผิวหน้าแบบโทรมอะไรก็เลยไม่ได้รองพื้น ถ้าเกิดแล้วลองเพราะว่าเคยรองพื้นทุกวันแล้วปรากฏว่า โอเค คือส่วนตัวของแก้มอันนี้เป็นจีวองชี่นะคะ อันนี้เห็นไหมคะ อ๋อยใช้แปรงอันเดียวนะ อ๋อยไม่ได้ใช้ทั้งหมดทั้งเซตนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะแบบเอาให้หางคิ้วมันแบบ มีมิตินิดนึงนะคะ เราจิ้มอีกฝั่งได้ค่ะ เอาเป็น เดี๋ยวก่อน แต่อ๋อยว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วนะ เราจิ้มอีกฝั่งได้ เราจะจิ้มสีเข้มอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะทำให้ตาเราตรงเนี้ยมันไม่ลอยใช่ไหมคะ แต่ว่า ตัวอ๋อยแบบอยากก็ทำให้มันแบบ คือทำให้มันสไตล์เกาหลี คือสไตล์เกาหลีเนี่ย ไม่ต้องเน้นแบบกรีดตาคมหรืออะไรมากอะค่ะ เพราะว่า เอาให้มันดูธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องเน้นตรงนี้ใช่ไหม ก็ไม่ต้องทำนะ ก็อันนี้นะคะ ก็คือเอาไว้สำหรับ ทำให้หน้าเนียนขึ้น มันไม่ค่อยออกเลย มันต้องเคาะอ่ะ โอเค ทำให้แบบ มันเนียนขึ้น มันดูใส มันดูกระจ่างใสอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ต่อ มันมีอะไรเหลือ อ่ะ ก็เหลือปัดนะ ลองดู โอ้ย อันนี้โซฟิล่านะคะ ก็ เนื่องจากวันนี้แต่งชุดสีส้มใช่ไหมคะก็โทนนี้นะ ก็เวลาอ๋อยปัดนะ เซฟิล่าเซโฟล่า เซโฟล่าโซฟิล่าพูดผิดประจำเลยเซโฟล่าโอเค ก็อ๋อยปัดใช้วิธีปัดนะคะอ๋อยปัดหลายๆสีรวมกันฟึบ อ๋อยปัดหลายๆสีรวมกัน แต่จริงๆแล้ว อ๋อยใช้บ่อยมากเลยแต่จริงๆแล้วแบบ สีโทนส้มเนี่ยที่แบบสวยๆก็คือตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะมาปัดอีกทีนึงเห็นไหม พอเราปัดหลายๆสีรวมกันแล้วเนี่ยมันจะแบบ แปรงมันยังขนไม่ฟูๆนะ เวลาปัดแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันแบนๆเอ้ยปัดแล้วทำไมมันแบนจัง รู้สึกแปรงแบนๆอะแปรงไม่ค่อยแปรงอันนี้มันแบนๆคือปกติแล้วเนี่ยอ๋อยจะแบบเนี่ยทำให้ขนมันฟูๆ จะทำให้ขนมันฟูๆ เดี๋ยว ยังรู้สึกว่า อ๋อยปัดมั่วๆมากเลยอะ แต่งหน้าไม่เก่ง นะแต่งแล้วมันจะเน้นแก้มนิดนึงอะ ปัดให้มันมีสีขาวนิดนึง ปัดให้มันมีสีขาวนิดนึง ก็เป็นสีขาวทั้งแถบนี้ คือถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ย แก้มมันแดงไปแล้ว เราก็ปัดให้มันมีสีขาวได้ นะ เดี๋ยวเอาอีกอันดีอ่ะ หอยรู้สึกว่าหอยปัดแก้มเยอะไปนิดนึง เดี๋ยวเอาอีกอันอีกอันนึงนะ เอาอีกอันนึงเอาไว้ทำอะไร อันนี้ รู้สึกแก้มมันแดงไปนิดนึง ปัดขาวๆนะเอ๊ะ โอเค สุกแก้มตรงนี้ปัดหนาไปนิดนึง ปัดหนักไปหน่อยอะค่ะคือจริงปัดแค่แบบนั้นถ้าเกิดรู้สึกว่าอะไรก็ใช้มือเกลี่ยๆได้ค่ะ เดี๋ยวเราแบบเช็ดออกได้ นะ อันนี้แบบเป็นสาธิตการปัดแบบ ให้ดูนะจ๊ะว่าเป็นอย่างไรโอเค โอเค นะ อ่ะทีนี้เราก็มาลองนะคะลิป เดี๋ยวทาลิปมันก่อน แต่จริง ทาลิปมันนิดนึงนะ ทาลิปมัน เหมือนตัวการ์ตูนเลย นี้มาลองให้ดู โอเคอ่ะ อันนี้ก็คือลิปใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะ ลองลิปสติกดีกว่า โอเค วันนี้เป็นสีส้มใช่ไหม ก็ทาเป็นเรื่อยๆสีนี้แล้วกัน อันนี้ลิปสติกมันออกโทนลิปไอซ์สีชมพู อันนี้ก็ออกโทนชมพูอีก ชมพูไปเนาะ มองไม่เห็นข้างบนโถ มันมีโทนนี้ด้วย เดี๋ยวเราใช้โทนนี้ดิอะ เนาะ อันนี้โทนชมพูไป โทนนี้ดิอะเอาเป็นสีแบบ ออกแดงๆนิดนึง แดง ลิปสติกก็โอเคนะ เอาเป็นสีนี้นะ สีนี้นะ สีด้านบน สีด้านบนมองเห็นไหม สีตรงนี้เนาะ แล้วทำไมนางใช้อะไรที่มันแบบพกแบบเยอะจัง เพราะมันยังออกสีชมพู เดี๋ยวก่อน ชมพูไปอ่ะ เช็ดออก สีนี้ดีกว่า เป็นใหม่ เป็นใหม่ เช็ดออก มันชมพู ไม่โอ มันชมพูไป แต่งหน้าเองก็อย่างนี้แหละค่ะ รู้สึกไม่เข้ากับชุดเลย เดี๋ยว ทำไมมันออกสีชมพูหมด เอานี้แล้วกัน โอเค ออกส้มหน่อยละ สีในกล้องมันจะสีออก นั่นเนาะ ทาสีนี้แล้วกัน ลิปโอเคนะ แต่ว่าในกล้องมันจะออกเป็นสีชมพู งั้นก็ออกเป็นชมพูส้มแล้วนะ แต่สีในกล้องนี่อาจจะออกเป็นสีชมพูนะ แต่โอเคนะ ลิปโอเคเลยอะ ใช้ได้เลยอะดีงามมาก ใช้ได้เลย ก็ดีงามมากนะคะ แต่งหน้าลวกๆ แต่งหน้าแบบ ด้วยนะคะ ด้วย แปรงแต่งหน้า9บาทนี่คุ้มค่านะคะ ก็ดีมาก สีลิปสติกอาจจะผิดเพี้ยนไปนะคะ เพราะว่าไม่ได้แบบเป็นสีส้มอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อน สีมันจะออกชมพู เพราะว่าตลับนี้มันมีแต่สีชมพูสีส้มหมดแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะใช้ได้ดีงามมาก สำหรับแปรงแต่งหน้า9บาทนะคะ คุ้มค่ะ 3แพ็ค27บาท รวมค่าจัดส่งแล้ว30บาท ก็ทั้งหมด57บาท คุ้มมาก ก็ดีงามนะคะ สำหรับคนที่แบบ คิดว่า เอ้ย เวลาเราพกพาไปการเดินทางเนี่ย แปรงแต่งหน้า5ชิ้น9บาทเนี่ยมันจะใช้ได้หรอ มันใช้ได้จริงแล้วของถูกก็มีในโลกนี้นะเธอ นี่ อันนี้ก็เป็นคลิปรีวิวการแต่งหน้าในราคา9บาท มีในโลกใบนี้ด้วย ว้าว ดีจังเลย โอเคนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็หาความสุขสนุกสนานได้ จากสิ่งรอบๆตัว แล้วเราก็จะรู้สึกว่าชีวิตเรา เอ้ย มีความสุขจังเลยค่ะ